เอ่อเมนูสุดท้ายนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ข้าวหลามบ๊ะจ่างนะคะข้าวหลามบ๊ะจ่างคืออะไรนะคะจริงๆแล้วก็คือเป็นบ๊ะจ่างที่อยู่ในกระบอกข้าวหลามนั่นเองนะคะอันเนี้ยที่มาที่ไปเท่าที่ไปสืบทราบมาน่าจะมาจากแม่ค้าตลาดหนองมนนะคะที่ อ่าในช่วงที่ มีเทศกาลเชงเม้งหรือว่าตรุษศาสตร์เนี่ยนะคะก็จะมีคนจีนนะคะมา คนไทยเชื้อสายจีนนะคะมาที่ตลาดหนองมนแล้วก็น่าจะเป็นดีมานด์หรือความต้องการนะคะในการที่ อยากจะทาน บ๊ะจ่างนะคะอยู่ในกระบอกข้าวหลามนะคะแม่ค้าก็เลยนำมาขายจนกระทั่งเป็นที่รู้จักแล้วก็ได้รับความนิยมกันนะคะ อ่ะสำหรับนะคะบ๊ะจ่างเนี่ยจริงๆแล้วเอ่อเป็น อาหาร ของคนไทยเชื้อสายจีนนะคะที่ อ่ามีมากนะคะพบมากในประเทศไทยเลยทีเดียวแล้วก็ในช่วงของเทศกาลนะคะไม่ว่าจะเป็นตรุษศาสตร์นะคะ ตรุษจีนศาสตร์จีนนะคะไหว้พระจันทร์นะคะเชงเม้งหรือหรือหรือแม้กระทั่งนะคะ ศาสตร์ที่เขามีการไหว้ขนมบ๊ะจ่าง นะคะก็จะมีการอาทำบ๊ะจ่างกัน นะคะบางบ้านก็อาจจะมีการทำบ๊ะจ่างเองนะคะหรือว่าบางบ้านที่ ยังทำไม่เป็นหรือทำไม่ได้ก็จะใช้วิธีการซื้อหรือว่าสั่งจากแม่ค้านะคะที่ แต่ละพื้นที่นะคะก็จะมีขนมบ๊ะจ่างที่ อร่อยอร่อยอยู่นะคะในพื้นที่นั้นๆนะคะซึ่ง ถ้าเราสนใจเนาะ มีสูตรดีๆในวันนี้แล้วอะค่ะเราก็สามารถนำไปทำขนมบ๊ะจ่างอร่อยๆ เอาไว้ไหว้บรรพบุรุษนะคะหรือทำทานกันในครอบครัวได้นะคะ ค่ะซึ่งบ๊ะจ่างเนี่ยเป็น อาหารที่เป็นภูมิปัญญาท้องถิ่นนะคะ ของคนจีนนะคะรวมถึงคนไทยเชื้อสายจีนที่นิยมรับประทานกัน นะคะซึ่งการทำบ๊ะจ่างเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยค่ะเป็นการถนอมอาหาร นะคะเพื่อให้มีการเก็บไว้ได้ยาวนานขึ้นนะคะเก็บไว้ได้หลายวันมากขึ้น โดยการนำข้าวเหนียว มาห่อนะคะใส่ใบไผ่ นำไปต้ม นะคะซึ่งในขนมบ๊ะจ่างเนี่ยนะคะก็จะมีไส้หลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นไส้ถั่วแดงพุทราแดงนะคะ หรืออาจจะมีไส้คาวนะคะยกตัวอย่างเช่นอ่ะอาจจะมีการใส่ไข่แดงลงไปด้วยใส่เห็ด นะคะแล้วก็จะห่อเป็นทรงสามเหลี่ยม นะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะทางวิทยากรของสวนดุสิตนะคะท่านอาจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์กาญจนานะคะเฟื่องศรี ได้นำบ๊ะจ่างมาใส่ในข้าวหลามนะคะก็คือนำมาหลามในกระบอกไม้ไผ่นั่นเองนะคะ ซึ่ง อันเนี้ยจะทำให้ข้าวหลามเนี่ย หรือบ๊ะจ่างข้าวหลามเนี่ยนะคะมีจุดเด่นตรงที่มีความหอมของเยื่อไผ่ นะคะซึ่งในการเลือกใช้ กระบอก ข้าวหลามหรือกระบอกไม้ไผ่เนี่ยก็จะเลือกกระบอกที่ มีเยื่อนะคะหรือว่าถ้าถ้าเป็น ภาษาพื้นบ้านเขาจะเรียกกันว่าเป็นไผ่ที่อยู่ในช่วงไผ่ใบขิง หรือไผ่ที่มีเยื่อนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับการมาทำข้าวหลามหรือว่า ข้าวหลามบ๊ะจ่างนั่นเองนะคะ วัตถุดิบนะคะคร่าวๆที่ มีอยู่ในในสูตรนี้นะคะก็จะใช้เป็น ข้าวเหนียวเคี่ยวงู นะคะแล้วก็ใช้กะทิน้ำตาลทรายเกลือนะคะ ส่วนผสมเครื่องบ๊ะจ่างก็มีหมูสามชั้นกระเทียมพริกไทยเม็ด รากผักชีซีอิ๊วขาวเกลือน้ำตาลทรายเห็ดหอม แปะก๊วยกุ้งแห้ง ถั่วลิสงต้มสุกนะคะแล้วก็ไข่แดงเค็ม ค่ะ อันนี้ก็เป็นสูตรที่นำมาแปะไว้ให้นะคะเดี๋ยวจะแปะไว้ในช่องแชท ทุกท่านสามารถที่จะไปโหลดได้หรือว่าแคปหน้าจอหรือถ่ายรูปจากหน้าจอได้เลยนะคะ ทีนี้คลิป น่าจะพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเชิญทุกท่านเข้าไปดูคลิป จากท่านวิทยากรนะคะของสวนดุสิตของเรานะคะอาจารย์กาญจนาเฟื่องศรี นะคะเชิญชมได้เลยค่ะคลิปมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ อาจารย์กาญจนาเฟื่องศรีวันนี้เราจะมาทำข้าวหลามบ๊ะจ่างกันนะคะ ในส่วนผสมหรือว่าขั้นตอนการทำวิธีการทำข้าวหลามบ๊ะจ่างนั้นนะคะ ก็คือจะเป็นการทำที่มีการผสมผสานระหว่างข้าวหลามนะคะ กับบ๊ะจ่างนะคะด้วยสูตรดั้งเดิมของข้าวหลามก็คือจะมีข้าวข้าวเหนียว น้ำตาลกะทิเกลือนะคะแล้วก็มากรอกในกระบอกไม้ไผ่ แต่ในวันนี้เราจะมาทำ นะข้าวหลามบ๊ะจ่างก็คือจะมีส่วนผสมของบ๊ะจ่างนะคะที่เป็นส่วนผสมหลักก็คือหมู หมูอาจจะเป็นหมูสามชั้นหรือหมูสันในนะคะสันในสันนอกก็แล้วแต่นะคะเอามานะคะเอามาผสมกับพวกถั่วนะคะเห็ดหอมนะแปะก๊วยนะคะแล้วก็ไข่เค็มนะคะอันนี้ก็คือจะเอามาผสมเข้ากับข้าวเหนียวน้ำตาลกะทิเกลือนะคะ อ่าแล้วก็นำมากรอกใส่ในกระบอกกระบอกไม้ไผ่นะคะซึ่งพอกรอกเสร็จแล้วเราก็จะใช้วิธีการเผานะคะก็คือนำกระบอกไม้ไผ่ที่เรากรอกด้วยข้าวเหนียวนะแล้วส่วนผสมต่างๆไปแล้วเนี่ยนะคะแล้วก็นำไปเผาอันนี้มันก็จะเกิดอ่าเป็นข้าวหลามนะคะข้าวหลามบ๊ะจ่างขึ้นมานะคะซึ่งมีรสชาตินะที่แตกต่างจากข้าวหลามก็คือจะมีกลิ่นของส่วนผสมในในหมูหรือว่าในส่วนผสมของเครื่องเครื่องเครื่องบ๊ะจ่างนะคะ ที่มีความหอมเพิ่มมากขึ้นนะคะแล้วก็ด้วยความหอมของกระบอกไม้ไผ่นะคะมันก็จะช่วยส่งให้อาหารนะคะ ข้าวหลามบ๊ะจ่างของเราเนี่ยมีความอร่อยมากขึ้นค่ะนั้นเรามาชมคลิปวิธีการทำข้าวหลามบ๊ะจ่างกันเลยค่ะ
ค่ะในส่วนผสมของข้าวหลามบ๊ะจ่างนะคะก็จะมีขั้นตอนแรกนะคะเราจะโขลก พริกไทยเม็ดนะคะโขลกพริกไทยเม็ดให้ละเอียด นะ แล้วเราก็จะใส่รากผักชีลงไปนะคะแล้วโขลกให้ละเอียด ตามด้วยกระเทียม นะคะแล้วก็โขลกให้ละเอียดนะคะ ทั้งสามสิ่งนี้นะคะสามส่วนที่เราใส่ไปนะคะวัตถุดิบทั้งสามสิ่งนี้ที่เราใส่ไปนะคะเมื่อละเอียดแล้วนะคะเขาก็จะเรียกว่าสามเกลอนะคะ หลังจากนั้นเมื่อสามเกลอละเอียดแล้วนะคะเราก็จะมาเตรียมในส่วนของเตรียมกระทะนะคะตั้งไฟนะคะแล้วใส่น้ำมันลงไป เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่ส่วนผสมของสามเกลอลงไปนะคะคนให้เข้ากันนะคะให้สามเกลอ นะคะส่งกลิ่นหอม นะคะ เมื่อสามเกลอส่งกลิ่นหอมแล้วนะคะเราก็ใส่หมูสามชั้นลงไป ในการทำบ๊ะจ่างนะคะข้าวหลามบ๊ะจ่างอันนี้นะคะเราจะใช้หมูสามชั้นหรือว่าเราจะใช้หมูสันในก็ได้นะคะ อันนี้ก็คือถ้า ในลักษณะของหมูก็จะมีความนุ่มนะคะเราจะผัดไม่นานนะคะพอเราผัด ไปเข้ากันแล้วนะคะเราก็จะใส่ส่วนผสมก็คือเราจะใส่ซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวแล้วก็ใส่เกลือนะคะเราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะเพราะว่าจะทำให้มีกลิ่นคาวนะคะเราจะผัด ผัดไว้ผัดไม่นานนะคะเพื่อที่จะไม่ให้หมูนั้นแข็งนะคะ ถ้าเราผัดนานหมูจะแข็งนะคะนั้นเราก็ผัดให้พอเข้ากันหลังจากนั้นนะคะเมื่อผัดหมูเสร็จแล้วเราเอาลงจากกระทะแล้วนะคะเราก็จะมาผัด เห็ดหอมนะคะด้วยน้ำมันนะคะผัดให้เห็ดนั้นมีความหอมนะคะ นะแล้วก็ตักออกนะคะ แล้วก็ตามด้วยนะคะเมื่อตักออกแล้วนะคะเราก็มาผัด กุ้งแห้งนะคะ ตามด้วยกุ้งแห้งนะคะ ผัดให้พอ กุ้งแห้งนั้นโดนความร้อนนะคะ แล้วตักออก นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาเตรียม กุนเชียงนะคะ โดยการใส่น้ำลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ใส่กุนเชียงลงไปนะคะ ลักษณะเหมือนกัน ผัดด้วยน้ำนะคะ ให้กุนเชียงสุก นะคะ เพราะว่าในตัวกุนเชียงนั้นเขาก็จะมีน้ำมันอยู่แล้วนะคะนั้นเราก็จะไม่ใส่น้ำมันไปเพิ่มอีกนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาเตรียมในส่วนของกะทินะคะ กะทิของข้าวหลามบ๊ะจ่างนะคะ ในส่วนของ กะทินะคะ เราก็จะผสมด้วยตัวของกะทินะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ แล้วก็เกลือ ผสมให้เข้ากัน นะคะ ดังภาพคนให้เข้ากันนะคะ กะทิอันนี้เราใช้กะทิสดนะคะ เป็นกะทิสดนะคะ หลัง คนเข้ากันแล้วนะคะ เมื่อกะทิคนเข้ากันแล้ว เราก็จะมาเตรียมในส่วนผสมของบ๊ะจ่างนะคะ ก็คือจะมีหมูนะคะที่เราผัดสามเกลอไว้แล้วนะคะ เอามาเทใส่ในภาชนะรวมกันนะคะ ก็คือใส่หมูใส่ ถั่วลิสงนะคะ ถั่วลิสงต้มสุกนะคะ ถั่วเราก็ต้มให้สุกก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดหอม ใส่กุนเชียง ใส่กุ้งแห้งนะคะ ใส่กุ้งแห้ง ใส่แปะก๊วย นะ แปะก๊วยอันนี้เราต้มให้สุกก่อนนะคะ ต้มให้สุกแล้วก็ คือแต่ต้มอย่าให้เละนะคะ ก็คือต้มให้พอสุกนะคะ หลังจากนั้นคลุกเคล้าให้เข้ากัน ค่ะ เมื่อคลุกเคล้าในส่วนผสมเข้ากันแล้วนะคะ เราก็จะมา ใส่ข้าวเหนียวนะคะ ข้าวเหนียวอันนี้เป็นข้าวเหนียวเคี่ยวงู ซึ่งผ่านกระบวนการล้างแล้วก็แช่น้ำเป็นเวลาประมาณ หกถึงแปด ชั่วโมงแล้วนะคะ เมื่อ แช่น้ำเสร็จแล้วเราก็มาล้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็นำมากรองใส่ภาชนะ ทิ้งไว้พักไว้ให้ข้าวนั้นสะเด็ดน้ำนะคะ แล้วก็นำมาผสม นะคลุกเคล้าให้เข้ากัน เราต้องคลุกเคล้าแบบเบามือ คนแรงนะคะ มันจะทำให้ข้าว ข้าวเหนียวของเรานั้นหักได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมานำข้าวเหนียวนะคะที่เราผสมส่วนผสมของบ๊ะจ่างแล้วเนี่ย นำมาใส่ในกระบอกไม้ไผ่นะคะ แล้วก็ใส่ไข่เค็มใส่กะทินะคะ เราจะใส่ให้เหลือจากปากกระบอก แปด เซนติเมตรนะคะ ส่วนกะทินะคะที่เราใส่ก็จะประมาณให้เหนือข้าวเหนียวขึ้นมาประมาณ หนึ่ง เซนนะคะ โดยประมาณนะคะ คือให้ท่วมน้ำนะคะ ให้ข้าวเหนียวนั้นท่วมน้ำนะคะ แล้วก็ปิดฝาด้วย ใบตองแห้งนะคะ ทำเป็นจุกนะคะ ปิดฝาด้วยใบตองแห้งแล้วพักทิ้งไว้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ เพื่อที่จะให้ข้าวข้าวเหนียวแล้วก็ส่วนผสมของ กะทิข้าวเหนียวนะคะแล้วก็ส่วนผสมของบ๊ะจ่างเนี่ยเข้ากันได้ดีนะคะแล้วก็นำมาตั้งไฟนะคะโดยการจุดไฟนะคะเราจะต้องจุดให้เราจะต้องจุดถ่าน ให้ถ่านนั้นติดไฟก่อนนะคะให้ติดไฟทั้งหมดก่อนนะคะแล้วก็ค่อยเกลี่ยนะคะเกลี่ยให้ถ่านนั้นเสมอเท่ากันนะคะแล้วนำกระบอกไม้ไผ่มาวางเรียงกันหลังจากนั้นนะคะเราต้องค่อยๆกลับนะคะหรือว่าหมุนกระบอกไม้ไผ่อยู่ตลอดเวลานะคะไม่ คือให้ไม้ไผ่นั้นได้โดนไฟนะคะอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้ข้าวหลามนั้นสุกเมื่อกะทิกะทิอาจจะล้นออกมานะคะเราอาจจะต้องเปิดจุกนะคะหรือว่าเปิดจุกที่เราปิดในกระบอกไม้ไผ่นะคะเพื่อที่จะให้กะทินั้นไม่ล้นออกมานะคะเมื่อกะทิแห้งแล้วนะคะก็คือข้าวหลามก็จะสุกพอดีนะคะแล้วเราก็นำมาจัดเสิร์ฟโดยการปอกปอกโดยให้เยื่อไม้ไผ่นั้นเกาะติดอยู่กับข้าวหลามบ๊ะจ่างนะคะเพื่อที่จะเพิ่มความอร่อยของตัวข้าวหลามนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิป นี้นะคะสวัสดีค่ะ
อ่าค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับข้าวหลามบ๊ะจ่างนะคะ สูตรนี้นะคะทุกๆท่านเราสามารถที่จะเอ่อนำไปประยุกต์ใช้ถ้าไม่มีกระบอกข้าวหลามก็สามารถที่จะทำเป็นข้าวหลามทรงสามเหลี่ยมได้ นะคะห่อใบตองได้นะคะบางบางบางท่านเคยเอาไปห่อเหมือนขนมมัดใต้อะค่ะ นะคะก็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 สามารถทำได้เหมือนกันนะคะตรงนี้สามารถประยุกต์ได้เลยนะคะแล้วก็ในส่วนของจุดเด่นนะคะของข้าวหลามบ๊ะจ่างตรงนี้ก็คือมีกลิ่นนะคะกลิ่นหอมจากกระบอกไม้ไผ่นะคะซึ่งเป็นจุดเด่น อย่างหนึ่งนะคะที่ทำให้ข้าวหลามบ๊ะจ่างเนี่ยได้รับความสนใจนะคะ